สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอิสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะพี่น้อง วันนี้เฮากับมีแม่สาวมาหนึ่งค่ะกับเกียวค่ะ <laughs> พี่สาวกับพี่เขยค่ะ พี่สาวกับพี่เขยเพิ่น มายามกุ้งค่ะ ว่าเห็นเห็ดขอน อยู่ข้างหนองค่ะพี่น้องเกิดงามๆมันอ่อนค่ะเพิ่นเก็บไปมื้อเช้า แต่ว่ามันอยู่สูงค่ะต้องเฮ็ดแม่สาวมาต่อยว่าซั่น จังได๋สิมี หลายบ่มีหลายเฮาก็ ให้พอแล้วบ่
นั่นเดี๋ยวต้นได้เดียว
เออต้นเขายอมตายตอนนั้นเนาะ
นี่เดี๋ยวเฮ็ดขึ้นเต็มอยู่
จะได้มีบ่มีเฮาก็สิไปลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันค่ะเฮาสิได้หลายบ่ค่ะมื้อนี้ ไปเลยจ้า
มา
โอ้มากับพ่อค่ะพี่น้อง
กำลังหักลงพอดีว่า
เอองาหักอุ้ยอ่อนๆเลย
นี่
อ่อนๆเลยจ้ะนี่โอ้ย
งามครับ นะโอ้นิ่มๆเลย มันอ่อนเลยตัวนี้
อันนี้ยำง่ายๆเนาะ
ยำไม่ยาก
<laughs> ล้างอ่อนๆยำง่ายๆค่ะพี่น้อง หลังแหลกแหกมันค่ะคุณในทั้งเทิงวาง
งาม
โอ้อ่อนๆพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย ซุปแซ่บๆตำแซ่บๆค่ะคุณแม่ทั้งเทิงแม่งานนั่นแม่เอาท่านหน่อยมาเด่น อันนี้ได้ว่า
ได้บ่เนี่ย
โอเคแล้วเอาละ
ไหน
นั่นละ เทิงต้นก็มีค่ะพี่น้องแต่ว่าสูงเขาสิเอาได้บ่ ค่ะออกอยู่เทิงต้นไม้ค่ะ เขาก็สิเน้นหาอัน หลายๆเลยเนาะเอาอันหลายๆพอละ
ได้บ่เนี่ย ไป
ไปหาต่อค่ะ
เบิ่งจ้ะ
โอ้ยค่ะพี่น้อง เต็มต้นค่ะอยู่สูงๆฝุ่น มาสิเอาได้เนาะสูงแห้งค่ะพี่น้อง เห็นอยู่ นี่ดอกหนึ่งนะ ออกดอกหลายแห้งค่ะ <laughs> แต่ว่าอยู่สูงค่ะพี่น้อง ใส่เกี้ยวเกาะก็สิได้อยู่ดอกจ้ะ ขึ้นกกไม้กะบ่เก่งวันไหนค่ะ <laughs> ถ้าเป็นงาตายเนาะขึ้นไปก็เสี่ยงค่ะเสี่ยงไม้หักลงมาแต่พี่น้องเขาก็ต่อยเอาดีกว่า
ย่ามแล้วครับขาสั้น
โอ้แต่ว่าออกมีแต่ออกสูงๆค่ะพี่น้องหลายแฮง
ขึ้นต้นไม้กับขาสั้น นะ
ดอกหนึ่ง ต่อยเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เห็ดค่ะ งามเนาะเป็นตะกะตอย นนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเก็บค่ะ นี่ โอ้ยค่ะ ล่างอ่อนๆ
เสียงกี่เด็ก เก็บได้เหรอ
จ้ะ เห็ดขอนอ่อนๆค่ะ ตอนลงมาเลย เดี๋ยวไปเก็บ โอ้ค่ะ งานนี่หลายหลายค่ะ เออเกาะลงมาเลย เกาะลงมาเหมือนทันได้ปะ
เพราะนี้นี่แหละ
แก่จ้ะ
นี่
เอาแต่มอดเอาได้แล้วนะ
กำลังหยิบแก ใช่ปะ นี่ครับพี่น้อง
นี่จะดอกใหญ่ๆมันบาน ไอ้อันทั้งหนึ่งทั้งล่าง
สวยๆเลยงามครับ เอาไม่ได้หลาย
<laughs>
นี่สูง
เห็ดเกิดทั้งป่าค่ะพี่น้อง
เห็ดหากินยากหากินลำบากครับ
สุเทือหาแต่น้ำขอนเนาะ
ปีนึงมีเทียนึงครับเห็ดมัน
เห็ดยุ คโควิดค่ะพี่น้อง <laughs> เกิดอยู่ทั้งป่าค่ะ
เขาเมืองไม่ได้ต้อง เขาป่าครับ
หากินน้ำปลาน้ำดงเนี่ยค่ะพี่น้อง
ขายของก็ไม่ได้ขาย นี่บ่
งาตกก็บ่มีงาเห็ด คนเกาะก็ยื้อท่งกกใหม่ค่ะพี่น้อง ก็เอาแต่ดอกขาวๆอ่อนๆค่ะ อ๋อ งามๆค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้ย โอ้ยค่ะพี่น้อง อ่อนงามๆค่ะ โอ้ อันนี้อยากแข็งแน่ ก็ใช้ได้อยู่ดอกค่ะ อยากแข็งแล้วทั้งเทิง โอ้ยค่ะ งามจ้ะพี่น้อง มีผู้ใดมา อ่อนๆเลยค่ะ สองดอกหน่อย โอ้ย อยู่เทิงต้นไม้ ย้อนแสง เห็ดก็อยู่สูงคักค่ะพี่น้อง เห็ดใหม่มาเกาะเอาจ้ะ ทั้งล่างนี่นะ เกิดนำต้นไม้ค่ะ เกิดนำร่องไม้ค่ะ ร่องไม้ตาย ร่องไม้ผุ เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ค่ะเนี่ย ก็สิค่อยเกาะลงมาล่ะค่ะพี่น้อง เอาได้บ่ อ่อนๆเลยค่ะนี่ เกิดใหม่ๆเลยจ้ะ งามจ้ะ แดงกันหลาย โอ้
แช่น้ำไว้ แช่น้ำก็ตากแดดไว้
อ่อนเลยค่ะ ขาวๆงามๆ แกงใส่ผักหวานค่ะพี่น้อง หาไม้เกาะบานแหย่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง <laughs> หาแหย่เห็ดค่ะมื้อนี้ แหย่เห็ดขอนหรือว่าเห็ดบดจ้ะ อู้ เทิงพุ้นค่ะ ต้นไม้เทิงป่าเทิง ขึ้นกกไม้เอาเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้เห็นเนาะค่ะ <laughs> เห็ดก็เกิดอยู่สูงโพดค่ะพุ้น เต็มอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง พุ้นค่ะ มีแต่เห็ดแต่เทิงๆ เลยได้ขึ้นเอาค่ะ เฮ็ดจะได้มาเกิดสูงแท้เนาะ ได้ขึ้นเก็บเอาค่ะพี่น้อง สูงคักสูงแน่ อันนี้มันเป็นต้นหนึ่งตาย ต้นหนึ่งบ่ตายค่ะ ต้นตายก็ออกดอกเห็ด พอดีบ่ อ่อนบ่ หลายค่ะ ทันได้แก่ปานใดจ้ะ ใส่ๆ อยู่ค่ะ นี่อ่อน นี่แข็งแล้ว เอาฟังเสียง โอเคค่ะ อันนี้แข็งแล้วเอาอ่อนๆ
โอ้ได้หลายเลย
โอ้มื้อนี้อ่อนๆค่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่ค่ะ เครื่องตาแล้วจ้ะ ย่างๆมาพ้อหัวลิงค่ะพี่น้อง เคยกินบ่ค่ะ ผลไม้ป่าชนิดหนึ่งค่ะ เอาไปตำใส่ปลาแดกใส่น้ำตาลนี่ โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง หัวลิง เอาสิเก็บเอาค่ะ เก็บเป็นงา ไปตำค่ะ รสชาติก็สิส้มๆค่ะพี่น้อง หน่วยมัน หัวลิงเขาเอิ้น น้ำลายแตกค่ะพี่น้อง เคยกินบ่คะ ผู้ใดเคยกินแน่ ทางอื่นเขาเอิ้นจั่งใดค่ะ เอิ้นคือกันบ่ หัวลิงค่ะพี่น้อง งานนี่หลาย จ้ะ ไปตำค่ะ ใส่ปลาแดก ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดแต่เทิงต้นไม้ค่ะพี่น้อง เอาแต่อ่อนๆนั่นล่ะ เทิงแก่ล่ะวะ
แก่แล้ว
เอาแต่อ่อนๆ โอ้ นี่ค่ะ อ่อนๆ งามๆ นี่ต้นหัวลิงค่ะพี่น้อง หน่วยหัวลิงไปตำค่ะ คืออยากบ่ได้กิน 30 20 กว่าปีแล้วค่ะ แต่น้อยๆพุ้นค่ะ เคยกิน
ขะยอมนะครับพี่น้อง
มีแต่ต้นขะยอมค่ะ ล้วนๆเลยจ้ะ เห็ดเกิดในต้นขะยอมเนาะ ต้นจิกเป็นส่วนหน่อยค่ะพี่น้อง
ต้นขะยอมครับ มันเกิดง่าย
นี่อ่อนๆ เห็ดก็เกิดสูง <laughs> เห็ดลอยฟ้า ก็เอาแก้วเอา ก็แต่อ่อนๆหน่อยหน่อย
นั่นน่ะ บอกนะ
เอ๊ะ ดอกน้อย
อันนี้ตกลง อีกอันหนึ่ง
แต่งามๆค่ะ อ่อนๆค่ะ งานนี่ต้องใช้ตกมาใหม่ค่ะพี่น้อง ดอกงามงามแต่ อ่อนๆพอดีเลย ตัวดอกมันอยู่ทั้งเทิงหมดค่ะ สูงคักเอาบ่ได้ งานนี้ใช้ตกมาใหม่จ้ะ สวยๆค่ะเห็ดขอนค่ะ หัวลิงเกือบติ่มหัวลิง เอาไปตำค่ะ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกป่ามาแล้วค่ะ โอ้ยเมื่อยหอด <laughs> จะได้เฮากับสิไปเทอยู่บ้านค่ะ ไปเบิ่งกันอยู่บ้านเนาะค่ะว่าเฮา สิได้หลายบ่ได้อ่อนบ่ค่ะจะได้เฮาก็ไปรับชมกันอยู่บ้านเลยจ้า ฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง นี่เฮ็ดเฮามื้อนี้ค่ะ เทเลย โอ้ ได้หลายอยู่ดอกค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แต่ดอกใหญ่ๆ นี่อ่อนๆ
เนี่ย เห็ดดีๆ เอาไปย่าง
เอาไปย่าง
ย่างมันกรอบๆแล้วก็ ไปตำใส่ปลาแห้ง
<laughs> เอามาลาบบ่ โอ้ยค่ะพี่น้อง
ย่างมันกรอบๆแล้วก็ไปตำใส่ปลาแห้งที่เขาย่างตำใส่กันเฮ็ดเป็นน้ำพริกนะ
อ่อนกว่า มือว่านมือก้อนอยู่ดอกค่ะ จะได้ถ้าชอบถ้าใช่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องให้อิสานพาลุยลุยทุกหมายนำค่ะ
ผมมองจนเน่าเลยตัวนี้
พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
หลายๆ ผมมองหลายๆเน่าเลยวะ